ชุดที่สี่ ปริพันธ์หลายชั้น จงหาค่าของ อินทิเกรต หนึ่งบวกแปด x y dy dx ถ้าเราอินทิเกรตหลายชั้น ให้เราอินทิเกรตข้างในก่อน ก้อนแรกเป็นอินทิเกรตหนึ่งถึงสอง dy บวกแปด x อินทิเกรตหนึ่งถึงสองของตัวแปร y dy dx ก้อนแรกอินทิเกรต dy เท่ากับ y เราก็จะแทนค่า y เท่ากับหนึ่งถึง y เท่ากับสอง บวกแปด x อินทิเกรต y ยกกำลังสองส่วนสอง แทนค่า y เท่ากับหนึ่งถึง y เท่ากับสอง dx ก้อนแรกก็จะได้เป็นสองลบหนึ่งบวกแปด x ก้อนหลังก็จะเป็นสี่ส่วนสองลบหนึ่งส่วนสอง dx ก้อนแรกจะเท่ากับหนึ่งบวกสิบสอง x dx เท่ากับ x บวกหก x ยกกำลังสอง แทนค่า x เท่ากับศูนย์ถึงสาม เท่ากับสามบวกหกคูณสามยกกำลังสองเท่ากับห้าสิบเจ็ด